สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาดูผลการโปรโมทปุ่มถูกใจนะครับ เราจะเข้าไปดูได้ที่นี่ครับคลิกหน้าหลักครับ จากนั้นที่ด้านขวามือนะครับ จะเป็นชุดโฆษณาให้ Facebook โฆษณาให้ครับ การโปรโมทซ่อมไมโครคอนโทรลเลอร์ชุดโฆษณาสร้างเสร็จแล้วการกดถูกใจนะครับเพจ 10 ครั้ง ดูชุดโฆษณานะครับ การโปรโมทซ่อมไมโครคอนโทรลเลอร์ชุดโฆษณาที่เสร็จสิ้นแล้ว การกดถูกใจเพจ 10 ครั้งเป็นเงิน 30 บาทครับ 1 วัน คลิกเข้าไปดูครับ ผลลัพธ์สำหรับการโฆษณาการกดถูกใจเพจ การโปรโมทซ่อมไมโครคอนโทรลเลอร์ในวันที่ 9 เมษายน 2016 ไม่ได้นำส่งอยู่ 9 เมษายน 2016 ถึง 10 เมษายน 2016 งบประมาณตลอดอายุการใช้งาน 30 บาท จำนวนบุคคลที่เข้าถึงนะครับก็คือ 384 คน การกดถูกใจเพจก็คือ 10 คน ได้มา 10 คนนะครับ ในตัวเลขเขาบอกว่า 5 ถึง 19 คนนะครับ อันนี้ก็ตกคลิกละ 3 ต้นทุนต่อการกดต้นทุนต่อการถูกใจเพจก็คือครั้งละ 3 บาทครับ ต่อการกดถูกใจเพจ 1 คนครับ การกดถูกใจเพจ 10 ต้นทุนต่อการกดถูกใจเพจก็คือ 3 บาท หมายถึงคนละ 3 บาทครับ ยอดรวมที่ใช้จ่ายไป 30 บาทครับ ตามที่ตกลงกันไว้ เพศครับ อันนี้เพศนะคลิกเข้าไปนะครับ เพศก็คือจำนวนบุคคลที่เข้าถึงผู้ชาย 384 คน ผมกำหนดให้เป็นผู้ชายทั้งหมด การกดถูกใจเพจผู้ชาย 10 คน ต้นทุนต่อการกดถูกใจเพจ 3 บาท คลิกอายุครับ ก็จะมีช่วงอายุนะครับที่กดเข้ามา 18-24 กดถูกใจ 7 คน 25-34 กดถูกใจ 1 คน 18-24 กดถูกใจ 7 คนนะครับ 18-24 กดถูกใจ 7 คน ตกคนละ2บาท71 ตังค์ อายุ 25-34 ปี การเข้าถึง 71 คน กดถูกใจเพียงคนเดียว คนนี้คนเดียว5บาท43 ตังค์ครับ สังเกตดูถ้ากดน้อยก็จะเสียค่ากดแพงครับ อายุ 35-44 ไม่มีเลยครับ 45-54 เข้าถึง 10 คนครับ แต่มีการกดถูกใจ 1 ต้นทุนก็ถูกหน่อยครับ คือเขาจะดูปริมาณการเข้าถึงด้วยนะครับ เอามาคิดกัน ตกบาทกับ24 ตังค์ครับ อายุ 55-64 ปี ไม่มีเลย เข้าถึง 9 คน แต่ว่าไม่มีการกดถูกใจ อายุ 65 ปีขึ้นไปก็เข้าถึง 18 คนเอง แต่มีคนคลิกถูกใจ 1 คน ต้นทุนก็ถูกหน่อยครับ บาท 27 ตังค์ ก็เป็นไปตามนี้นะครับ การกดถูกใจก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับ การโปรโมทของผมก็ได้ในตอนที่ตกลงกันไว้ในการโฆษณาเขาบอกว่า 5 คนนะครับขั้นต่ำก็จะทำให้เราได้ 5 คน แต่ไม่เกิน 19 คน แต่ของผมได้ 10 คนนะครับ ก็ได้ระดับกลางๆ อาจจะต้องไปปรับปรุงรูปภาพ แล้วก็คำเขียนข้อความต่างๆนะครับ แล้วก็ทำการโปรโมทการกดถูกใจใหม่ ถ้าเราเขียนข้อความดี รูปภาพดี การกดถูกใจก็อาจจะได้ถึง 19 คลิกเลยนะครับ ต่อต้นทุน 30 บาท ก็ต้องปรับปรุงกันนะครับสำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ